สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาเฮ็ดแนวกินอีกแล้วจ้า บ่มีหยังมากมายเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดข้าวมันไก่ในหม้อหุงข้าวเนาะค่ะเนาะ แต่ก่อนอื่นเราจะต้องต้มน้ำซุปแล้วก็ต้มไก่ให้ได้ 70% ก่อนเนาะค่ะ อันนี้ไก่ที่เราซื้อมาค่ะพี่น้อง ซื้อมาโตหนึ่งอะแหละ แต่ว่าสิเฮ็ดบ่เบิดเด้ เฮ็ดเบิดนี่กินบ่เบิดดอกพี่น้อง ไก่ตัวนี้2โลกว่าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เราก็จะต้มน้ำซุปก่อน เริ่มแรก เอากระเทียมลงไปนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ คือขิงเขามีหน่อยเดียว <laughs> ใส่ขิงลงไปนะคะ เราจะต้มไก่เพื่อให้ไก่เฮาบ่คาวเนาะค่ะ เราก็จะต้มสินะคะ แล้วก็ใส่ซอสปรุงรส เอ้ย ไม่ใช่ ซีอิ๊วขาวเนาะค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวจ้ะ มือกับฮอนหน้าฮอนหลัง ซอสฝาเขียวลงไปค่ะ อันนี้คือเราจะต้มไก่ให้สุกแค่ 70% นะคะ แล้วเราจะไปหุงในหม้อหุงข้าวกันนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ เพื่อว่าให้ไก่ที่เราต้มเนี่ย ให้มันแบบว่า ให้มันความนัวเข้าเนื้อเนาะค่ะเนาะ พอเราต้มสักพักมันก็จะเริ่มเดือด เราก็จะใส่ไก่ลงไปนะคะ พอเราต้มไปไก่จะสุกประมาณ 70 หรือไม่ก็ 60 นี่เนาะค่ะ เราจะปิดเตาก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องการเอามันที่ลอยๆเนี่ยค่ะ เราทำเป็นข้าวมันไก่มา แล้วก็ต่อไปเราก็จะเอา <coughs> ข้าวสารที่เราล้างไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปในกระทะค่ะ ใส่ลงไปในกระทะนะคะ แล้วเตรียมอุปกรณ์ขึ้นมาค่ะ <coughs> ดูนี่นะคะ มันไก่ค่ะ มันไก่ที่ลอยๆนี้เราก็จะช้อนเอานะคะ ช้อนเอามาใส่ลงไปในข้าวนี่ค่ะ ข้าวที่เราใส่กระทะไว้ เราจะช้อนเอาแต่มันๆนะคะ เนี่ยมันๆ เพื่อเราจะทำข้าวมันไก่ในหม้อหุงข้าวค่ะ เปิดไฟค่ะ ช้อนเอามันๆไปผัดข้าว ข้าวนี้เราล้างสะอาดไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ช้อนเอาแต่มันๆ เสร็จ เราก็จะผัดนะคะทีนี้ เราจะผัดให้ข้าว ดูดซึมเอาน้ำมันไก่เนี่ยค่ะ ข้าวจะดูดซึมเอาน้ำมันไก่นะคะ สิ่งที่เราจะเอาลงไปผัดด้วยก็คือ นี่นะคะ นี่นะคะ สิ่งที่เราจะเอาลงไปผัดด้วย นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตอนนี้ข้าวที่เราต้องการจะผัดก็แห้งแล้วนะคะ แห้งแล้ว แล้วเราจะใส่เข้าไปในหม้อหุงข้าวค่ะเพื่อนๆ ใส่ไปในหม้อหุงข้าวเราเลยนะคะ ข้าวนี้ใช้2ถ้วยตวงค่ะ ถ้าทำเยอะกินไม่หมดค่ะ นี่นะคะ และต่อไป เราจะเอาไก่ลงไปค่ะเพื่อน เอาไก่ลงไปนะคะ เราจะเอาขึ้นไหวไหมอ่ะ กลัวน้ำมันร้อนอ่ะ พี่น้อง นี่นะคะ แล้วเราก็จะเอาน้ำ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เราจะช้อนเอาน้ำมันๆนี่นะคะ เอาเข้าไปใส่ในหม้อค่ะ เหมือนเราหุงข้าวธรรมดานั่นแหละค่ะ แต่เราจะใส่น้ำน้อยกว่าหุงข้าวธรรมดานิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าข้าวเราคั่วไว้มันสุกแล้ว ข้าวมันไก่คือเราต้องการให้เป็นเม็ดแบบกลมๆหน่อยนะคะ ไม่ต้องการให้แฉะค่ะ เราไม่ต้องการให้ข้าวแฉะนะคะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะ มันก็เดือดอย่างรุนแรง เดือดอย่างรุนแรงพี่น้อง นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ นี่นะคะ พอเราเอาน้ำใส่ ไม่ต้องใส่เหมือนใส่น้ำเยอะ ใส่ให้ลดน้อยลงนิดหนึ่งนะคะ แล้วพอเสร็จ นี่เลยค่ะ กระเทียมเจียวค่ะ เอากระเทียมเจียวนี่ค่ะ โรยหน้าลงไปค่ะ โรยหน้าลงไปนะคะ นี่ค่ะ ตักใส่ไก่ด้วย ให้หอมๆค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันตอนข้าวสุกนะคะเพื่อนๆ เราจะไปทำน้ำจิ้ม มาค่ะพี่น้องมาเฮ็ดน้ำจิ้มกันค่ะ เดี๋ยวค่ะเอาบักนาวก่อน มะนาวก่อนนะคะ มะนาวมะนาวค่ะ น้ำจิ้มของเฮาก็จะมี เต้าเจี้ยวค่ะ ขิงแก่ซอย พริกค่ะ น้ำตาลค่ะ ซีอิ๊วหวานค่ะ น้ำอุ่นค่ะ นี่เนาะค่ะ สูตรนี้อร่อยมากค่ะ ขอบอกนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ เอาตาม เดี๋ยวจะเขียนสูตรไว้ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ เขียนสูตรไว้ให้ข้างล่าง โอ้ย มือจับพริกคือสิคักแท้เนาะ นี่นะคะ แล้ว น้ำอุ่นลงไปค่ะ ซีอิ๊วดำหวานนะคะ ใหญ่ โอ้ รูมันใหญ่มากพี่น้องค่ะ เอาออก เอาออก รูมันใหญ่ กำลังจะบอกตัวเองว่า รูมันใหญ่ก็ไม่ทันซะแล้ว นี่นะคะ แล้วเราก็จะใส่ เดี๋ยวเช็ดอันนี้ก่อน มะนาวค่ะ ใส่มะนาวจ้ะพี่น้อง ใส่มะนาว นี่จ้ะ บีบลงไป บีบลงไปจ้ะ โอ้ยหอมมะนาว บีบลงไป ไปขิงตอนนี้บ่ได้หั่น เราก็จะชิมดูนิดหนึ่งนะคะ ต้องใส่น้ำตาลอีกนะคะ นิดหนึ่งค่ะ เดี๋ยว คือเผ็ด เลยนะคะ อร่อยเลยทีนี้ น้ำจิ้มเราก็เสร็จไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลงสูตรไว้ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆ น้ำจิ้มเราเสร็จแล้วเรียบร้อยจ้า ไปดูข้าวที่เราหุง มาดูข้าวที่เราหุงเสร็จแล้วนะคะ หอมมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ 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 เห็นไหมคะ โอ้โอ้ ดูเม็ดข้าวนะคะ ดูเม็ดข้าวนะคะคุณ นี่ค่ะ ชิมจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นน้ำซุปเนาะค่ะเนาะ น้ำซุปที่เฮาต้มไก่นั่นแหละค่ะ เฮาช้อนเอามันไปตักไปหุงข้าวแล้ว เฮาก็เหลือน้ำซุป เฮาก็เอาผักชีลงก็หอมอร่อยเด้ค่ะ น้ำซุปเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มที่เฮาเฮ็ดไปเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะ สิเขียนสูตรไว้ใต้คลิปเด้อค่ะ สูตรนี้แซ่บมากๆเลยจ้ะ น้ำจิ้มสูตรนี้เนาะค่ะเนาะ ข้าวมันไก่ของเฮาก็เสร็จแล้ว เบิ่งดูค่ะ หุงในหม้อหุงข้าวเนาะค่ะพี่น้อง ก็แซ่บ บางทีเฮาอยู่ต่างประเทศ เฮาอยู่จั่งซี้ คันเฮาไปซื้อเพิ่นนี่ก็นี่ประมาณ 10 ยูโรเนาะค่ะเนาะ 9 ยูโร 10 ยูโร 300-400 บาท ก็กินได้จานเดียว แต่คันเฮาเฮ็ดเองนี่เนาะค่ะ ก็ได้กินหลาย แล้วก็อร่อย แล้วก็ที่มาที่ไปของมาดามขี้งกก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ กินเอง เฮ็ดกินเองเนาะค่ะเนาะ ได้กินหลายพร้อมเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่าเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามารับชมติดตามมาดามขี้งก ขอบคุณหลายๆจ้า ที่เข้ามาหยอดกระปุกเป็นกำลังใจให้ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแต่แค่นี้เนาะค่ะเนาะ จะเขียนสูตรน้ำจิ้มไว้ใต้ล่างคลิปเด้อค่ะเด้อ คันผู้ใดอยากเฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะ สูตรง่ายๆ หุงข้าวในหม้อ หุงข้าวมันไก่ในหม้อหุงข้าวเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะ เลิฟๆทุกบ้านค่ะ บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้าจ้า